เอาละครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Monster Hunter Rise ภาค Sunbreak นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับ ชุดนะครับสำหรับ เอ็ม อาร์ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับจนถึง End Game นะนะครับสำหรับคลิปที่แล้วนะครับทำจนถึงประมาณชุดเซต เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสิบ นะนะครับ วันนี้ผมก็มาอัปเดตให้จนครบนะครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ รวมถึงถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดเอาไว้ด้วยนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับอ่านี่คือชุดของ เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ซึ่งเซตนี้นะครับ เราจะเริ่มเจอมอนโหดๆบ้างแล้วนะครับ โดยเราจะเปลี่ยนนะครับ จากเซตหนึ่งร้อยสิบ นะครับ ก็คือจะเปลี่ยนเพิ่มนิดหน่อยนะครับ เปลี่ยนหมวกเป็นไลเซนคุชาร่านะครับ แล้วก็เสื้อนะครับ เราใช้ Tempest Robe นะครับ ซึ่งเจ้าเซตนี้นะครับ เรายังต้องใช้ Rampage Slot นะครับ เป็นดาดาโอล่าโซนะครับ ยังต้องใช้เป็นดาโอล่าโซอยู่ เพราะว่าตัวดาบ Omni Spring เนี่ย มันมีค่า critical ติดลบที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ถ้าเราใช้ดาโอล่าโซเนี่ย มันจะลบข้อเสียตรงนี้ทิ้งไปนะครับ เพราะงั้นเรายังต้องใช้อันนี้อยู่นะ นะครับ นะครับ ส่วนเพชรนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะติดตั้งนะครับ ตามนี้ได้เลยนะครับ ชิ้นส่วนหมวกนะครับ เสื้อเกราะนะครับ มือนะครับ กางเกงแล้วก็รองเท้านะครับ รวมถึงสร้อยนะครับอ่าต้องบอกก่อนครับว่าสร้อยเนี่ย ผมแนะนำว่านะครับ ผมแนะนำว่าควรจะหาเป็นสร้อยบวก Attack นะครับสร้อยที่มี skill Attack Boost สักเลเวลสามนะครับ แล้วก็มีสล็อต Jewel เลเวลสองสักสองสล็อตนะครับ ส่วนผมเนี่ยโชคดีได้มาสามสล็อตนะครับอ่าที่ผมให้หา Jewel Level สองทั้งสองสล็อตเนี่ยเพื่อที่จะเราจะได้ใส่ Attack เข้าไปสองชิ้นนะครับ ส่วนใครที่โชคดีนะครับ มีสล็อตที่สามโผล่มานะครับ ก็สามารถใส่ skill อื่นๆที่เพื่อนชอบได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าถ้าเป็นผมนะ ผมแนะนำให้เพื่อนๆใส่เป็น Charger เข้าไปครับ ซึ่งเวลาใส่ Charger เนี่ยเวลาเก็บเกจนะมันก็จะเก็บได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ หรือเพื่อนๆจะใส่เป็น Handicraft ก็ได้นะ อันนี้ก็มีประโยชน์นะครับทำให้คมอาวุธเนี่ยมันยาวขึ้นนั่นเองนะนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับส่วน skill ที่เพื่อนๆจะได้นะครับก็คือประมาณนี้เลย ก็มี skill ค่อนข้างครบนะครับ Attack แรง นะครับ เก็บดาบไวนะครับรับมีดไวนะครับ แล้วก็อ่า Wirebug Whisperer ที่ทำให้อ่าแมลง Wirebug เนี่ยมันรีได้เร็วขึ้น นะครับสำคัญสำคัญก็คือมีครบหมด damage ค่อนข้างดีเลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูคร่าวๆครับว่า ชุดนี้นะจะ craft ได้จากตัวอะไรบ้างครับ
Hey, good to see ya.
ถุงมือครับก็คือบาริออตนะครับ อันนี้เพื่อนๆน่าจะ craft ได้ตั้งนานแล้วนะครับ ชิวๆเลยข้ามไป นะครับ แล้วก็ตัวรองเท้านะครับ ตัวรองเท้า craft ได้
All right, let's make it happen.
รองเท้า craft ได้จากมากาล่าครับ อ่าอาจจะเป็นมากาล่าหรือกอมากาล่านะ นะครับ กางเกงครับกางเกงนี่เพื่อนๆจะต้องสู้แมกนามาโลนะครับแต่ผมคุ้นๆว่าน่าจะ เป็นสโคนแมกนามาโลนะ
Nothing I can't forge. Seeing my customer's smile is the main reason I've been banging away at this smithing stuff for so long.
อ่า เสื้อนะครับเป็นอามัตสุนะครับ แล้วก็หมวกนะครับแน่นอนว่าเป็นไรเซนคุชาร่านะครับ อ่ะประมาณนี้
See you soon.
นะครับเดี๋ยวเราไปดู เซต เอ็ม อาร์ level หนึ่งร้อยสี่สิบกันนะครับ อ่า เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับชุดเนี่ยจะเริ่มเป็นแอของส้มทั้งหมดแล้วนะครับก็คือเป็นแรสิบหมดเลย นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสาเหตุที่ผมใช้อมนิอมนิอัสสปริงเนี่ยเพราะว่ามันให้ raw damage เยอะสุดนะครับ อ่าผมบอกก่อนว่าเซตนี้ผมพยายามเน้น raw damage นะครับไม่ได้ไปเน้น อ่าสาย element นะครับ เพราะว่า อ่าเพื่อให้เพื่อนๆนะครับเล่นได้ค่อนข้างง่ายให้ craft ชุดน้อยที่สุดนะครับแล้วก็เล่นได้ทุกตัวโดยที่ไม่ต้องใส่ใจเรื่องอะไรมาก นะครับ ซึ่งเจ้าเซตหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยเราจะได้เริ่มส่วนอกของไลเซนเทโอแล้วนะครับ อ่าข้อดีคือพอเราได้ไลเซนเทโอแล้วนะครับ เพชรที่เราใช้ในดาบนะครับเราไม่จำเป็นนะครับจะต้องใช้ดาโอล่าโซแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ skill อื่นนะครับในการลด ข้อเสียของดาบ Ominous Spring ที่มันติดลบ critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ออกไป นะ นะครับเราสามารถใช้ Anti Species นะครับในมอนประเภทต่างๆเพื่อเพิ่ม damage ได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จะทำให้ damage เราเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ ผมขอแนะนำนะครับว่าเพื่อนๆนะครับควรจะเริ่ม augment ชุดนะครับ Augment ชุดนะครับ โดยการใช้ Augment บวกนะครับ เพื่อลบ skill Berserk จากชิ้นส่วนถุงมือออก นะครับอ่า Augment บวกนะครับ ตรงนี้ครับ นี่เวลาที่เรา Augment ชุดนะครับ เราสามารถใช้ Augment บวกตรงนี้ได้ครับ ซึ่ง Augment บวกตรงนี้เนี่ย พอเรา Augment ไปแล้วเนี่ย มันจะมี skill ที่ถูกลบออกไปด้วย นะครับ ซึ่งไอ้ skill ที่ถูกลบออกไปเนี่ย ให้เพื่อนๆนะครับ สุ่มไว้เรื่อยๆ จนกว่าจะลบ skill Berserk ออกได้ แอ ชุดนี้นะครับ
I'll be here when you need me.
เซตนี้โฟกัสแค่ลบ Berserk ออกพอครับ อ่าลบ Berserk ออกก็พอ นะครับ พอลบ Berserk ออกแล้วเนี่ย อ่า โดยที่เราไม่ต้องไปโฟกัสนะครับ ผมแนะนำว่าไม่ต้องโฟกัสว่าเพื่อนๆจะได้ skill อะไรมา ถ้าเพื่อนๆจะได้ skill อื่นที่มีประโยชน์มาก็คือโชคดี แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ skill ที่มีประโยชน์เลย ขอให้ลบ Berserk ออกไปได้ก็เพียงพอแล้วนะครับ เพราะว่าถ้ามี Berserk เนี่ย พลังจะลดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆจะเล่นค่อนข้างยากเลย นะครับ ส่วน Jewel อื่นๆนะครับ ก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะครับ อ่าบางชิ้นส่วนนะครับ ถ้าเกิดว่ากรอบของเพื่อนๆเนี่ย มี Jewel ไม่เหมือนผมนะครับ ก็อาจจะมีบางชิ้นที่มี Jewel Level หนึ่ง เพิ่มขึ้นมา นี่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นเพราะว่าบางทีผม augment ไปแล้วมันได้ช่องชุด Jewel เพิ่มนะครับ ซึ่ง Jewel Level หนึ่ง เนี่ย มันอาจจะไม่ได้สำคัญมาก นะครับ ซึ่ง อ่าดูนะครับ Attack เราที่เราได้นะครับ อาจจะไม่เต็มเท่าเดิมนะครับ แต่เราจะได้ Ki Eye Level ห้า นะครับ ซึ่งส่วนสำคัญนะครับ มันอยู่ที่เจ้า Ki Eye Level ห้า นี่แหละ นะครับ Ki Eye ที่ Level ห้า นะครับ จะบวก Critical เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะไปลบ กับข้อเสียนะครับ ของดาบ Omnius Spring ของเราให้นะครับอ่า ทำให้ Omnius Spring ของเราเนี่ย ไม่ติด ไม่ติดเรื่องการติดลบ Critical ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ นะครับ อันนี้ก็จะทำให้เพื่อนๆได้รับ damage อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองนะครับ ส่วนอื่นๆก็ยังเต็มเปี่ยมเช่นเดิมนะครับ เช่น Ki Boost Weakness Exploit นะครับ Maximum Might นะ Quick Sheath นะครับ อ่าก็ยังเต็มเหมือนเดิมนะครับ รวมถึง Wirebug Whisperer ด้วยนะครับ อาจจะเล่นยากกว่าเดิมนิดหน่อยตรงที่ Speed Sharp อาจจะลดลงไปช่องหนึ่งนะ ก็จะรับดาบช้าลงนิดหน่อยเท่านั้นเองครับ สำหรับชุดนะครับ ของเซตนี้นะ ก็เกราะนะครับเป็นของไลเซนเทโอนะ หมวกก็คือไลเซนคูชาร่านะครับ รองเท้าเป็นเทมเปสนะครับซึ่ง ต้องฆ่าอามัสุ ถุงมือนะครับ ถุงมือ ก็ใช้ เนฟินฮิมนะครับ เนฟินลิมเวมเบรสนะครับแล้วก็กางเกงนะ กางเกงครับผมยังใช้เป็น
I can swing whatever you need.
ไซนิสเตอร์อยู่นะครับก็คือกางเกงสโคนแมกนามาโลนั่นเอง นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้
See you soon!
เอาละครับทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูชุดเซตสุดท้ายนะครับซึ่งเป็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ซึ่งเจ้า เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะอ่ะชุดก็ตามนี้นะครับเพื่อนๆ เซตนี้นะครับจะเป็นเซตสุดท้ายนะครับของ patch นี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเซต End Game ของ patch นี้ก็ได้นะเป็น patch อี ยู ห้า นะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นเซต meta ของอ่าสไตล์ Harvest Moon ไอ เอส เอส ด้วย นะครับ แล้วก็เซตนี้เนี่ยถึงเวลาแล้วครับที่เพื่อนๆนะครับจะได้สนุกกับ skill Frenzy Bloodlust นะครับนี่ เจ้า skill นี้เนี่ยดีมากนะครับสำหรับ Longsword นะ มันจะทำให้เพื่อนๆนะครับมีไวบัคได้ถึงสี่ตัวนะครับแล้วก็จะ spam skill Serene Pose ได้นั่นเอง นะครับ การ spam skill ด้วย ไอ เอส เอส กับ Serene Pose นะครับจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับ damage มากขึ้นนะครับ แล้วก็ skill Handicraft นะครับ skill Handicraft ของเซตนี้เนี่ย มีสอง มีสองเลเวลนะครับ จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับได้รับคมอาวุธยาวขึ้นนะครับ เพื่อนๆจะไม่ต้องมานั่งปรับคมอาวุธด้วย skill ด้วยการสลับ scroll สีแดงกับสีฟ้านะครับด้วย skill Heaven Sent อีกต่อไปนั่นเอง อ่า แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าชุดนี้นะครับยังไม่ได้ final ยาวจนถึง Anomaly นะนะครับ แต่ว่าชุดนี้เนี่ยก็เป็นโครงชุดพื้นฐานของ Final Build นะครับ Final Build นี่หมายถึงว่าอ่ารวม Anomaly ไปแล้วด้วยนะครับ ซึ่งมันจะขาด Jewel อีกนิดๆหน่อยๆนะครับเป็น Jewel Level สี่ พวก Handicraft Level สี่ นะครับ ซึ่งจะสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นให้เพื่อนๆเล่นได้ชุดนี้ได้แบบง่ายขึ้นมีประสิทธิภาพขึ้นนั่นเอง นะครับ ซึ่งมันจะการมันจะปลดล็อกได้ด้วยการที่เพื่อนๆนะครับจะไปเล่น เพื่อเพิ่มเลเวลของ Anomaly ไปเรื่อยๆนั่นเองนะนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าชุดนี้นะครับ อ่ะชุดนี้นะครับเราไม่ต้องใช้ดาวล่าโซแล้วนะครับเราสามารถที่จะใช้ Anti Species ได้นะครับเพื่อเพิ่ม damage เนาะ แล้วก็ อ่าอื่นๆนะครับก็ Jewel อื่นก็ใส่ตามนี้ได้เลยครับ ซึ่งตัวสร้อยนะครับผมจะมันจะเหลือสล็อตอยู่สล็อตหนึ่งนะครับอันนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะเลือกใส่ได้เลยว่าอยากได้ skill อะไรนะ นะครับซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับอ่าเพื่อนๆจะได้ skill ตามนี้เลยนะครับ ได้ Attack Boost เวลเจ็ด Crit Eye เวลหกนะครับ Crit Eye เนี่ยถ้าเวลห้ามันจะลบ ข้อเสียของดาบ Ominous Spring ลงไปนะครับเลเวลหกมันก็จะเพิ่ม critical ขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับแต่ว่า cri เนี่ยถ้ามันเกินร้อยมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์แล้วนะครับเพราะงั้นผมแนะนำว่าอาจจะไปเพิ่มอย่างอื่นดีกว่า นะครับ ก็อย่างอื่นก็ยังเต็มหมดนะครับอืมถ้าเป็นผมแนะนำนะผมก็แนะนำให้เพิ่มเป็น Maximum Might ให้เต็มนะครับให้เต็มเลเวลสามนะครับหรือเพื่อนๆจะไปเพิ่ม Handicraft ก็ได้ นะครับ เซตนี้ก็จะค่อนข้างเล่นได้ยาวๆนะครับไปจนถึง End Game เลย พอ End Game แล้วนะครับเพื่อนๆอาจจะเพิ่ม อื่นๆได้เช่น Handicraft นะครับเพื่อนๆอาจจะเพิ่มให้เป็น Handicraft Level สี่ นะครับเพื่อเพิ่มหลอด นะครับให้ยาวขึ้น นะครับ เอาละครับ ก็ประมาณนี้นะครับของ คลิปนี้นะครับก็ขอโทษด้วยที่ทำให้เพื่อนๆนะครับรอคลิปนี้มาอย่างยาวนานนะนะครับขอบคุณเครดิตนะครับสำหรับข้อมูลเครดิตนะครับผมใส่ไว้ให้ใน description นะครับ สำหรับใครที่ คิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์นะกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับถ้ามีปัญหาอะไรนะครับหรือเพื่อนๆอยากได้อะไรนะครับก็พิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับถ้าผมทำได้ก็จะรีบทำให้เลยนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับ Monster Hunter Rise Sunbreak นะครับบ๊ายบาย